สวัสดีครับนะครับวันนี้กลับมากับช่อง มิสเตอร์ กอฟ ซี แล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม เอส จี กันนะครับ IP server play.lbsg.net นะครับ วันนี้เราจะมา ชนะเราจะชนะหรือไม่ชนะกันนะครับ เราจะมาเล่นสองรอบกันนะ เออเออมองหน้ากูอีกอะไรวะ เออหวัดดีหวัดดี เออหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดีเออหวัดดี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  หวัดดี เดี๋ยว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 ไปละ โอ้ยกระเด็น เอาเซิร์ฟเก่ามาด้วยครับ เออเชื่อมันเริ่มมัน เอาเซิร์ฟเซิร์ฟเนี่ย เจอ เออ skin ก็มันเหมือนเหรอวะ เออ ก็ลองแบบอัดคลิปอยู่นะครับมาเฮ้ย คนนั้นจะรู้จักผมวะ เอ้ยจะรู้จักแล้วเปล่า มิสเตอร์ก๊อฟไง เฮ้ เฮียมันไว้เฮียนะ What the fuck เฮียเออเออเออเฮ้ยผมผมพิมพ์แค่รอบเดียวมันเป็นขึ้นสองครั้งวะ What what อะไรอะไรเฮีย ผมเหลือหนึ่งนาทีครับเหลือหนึ่งนาที ชัก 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 ชักว่าว อย่างนั้นก็พิมพ์ว่า Do you want to be a team คุณอยาก คุณอยากเป็นทีมใช่ไหม ทีม โอเค Yes team is God ไม่ใช่มึง โอเค มันต้อง มันพูดว่าเป็นทีมก่อนนะ Here we go uh, here we go ไม่ใช่สลัดชัยชนะไม่เกิด เกิดโคตรไกลเลยเฮีย โอ้ตีเองอะ ไก่นี่เขาลำลือกันนะเว้ย แข็งแรงมันไม่ได้มันไม่ได้วิ่งไปไหนเนี่ย ต้องไล่กันเลยเนี่ย ไปยัด แล้ว ไงว่ากูมาตรงนี้วะ อุ้ยเหี้ย พิมพ์พิมพ์พิมพ์ โยพระเอกมาแล้วตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อไอ้โป๊ะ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 ไอ้สัสโป๊ะ อือ อืมไอ้เหี้ย โคตรโคตรอย่างสวย กูเล่นเหรอเซิร์ฟเนี่ย เรียนว่ะ เขาบิดามาชาร์จน่ะ เรียกเขาอะไรไม่รู้เรื่อง มารอบแรกผมแพ้ไปรอบสองผมก็จะแพ้อีกเชื่อเปล่า คอมเพลเข็มทิศ คอมทิศนี้อ่ะ แท็กทีมแท็กทีมอ่านได้ไหม อืมอืมอืมมาเพื่อนน้องมาเพื่อนน้องมา มาโยมาโยมาโยกันมาโยมาโยมาโยกัน แล้วก็ถึงแล้วกัน ไอ้ฮิปโปไอ้ฮิปโปไอ้สัตว์โป เออ เนี่ยผมได้แค่นี้นะครับผมจบเกมมาแค่นี้ครับบาย